ทำเลสวยๆ ถนนดำกว้างๆ แบบนี้ครับ 950,000 เท่านั้น เป็นบ้านพร้อมที่ดินขนาด 138 ตารางวา ด้านหลังเป็นทุ่งนาครับผม ด้านข้างเพื่อนบ้านรายล้อม น้ำไฟอินเทอร์เน็ตมีครบครับผมเนี่ยบริเวณหน้าบ้าน บ้านขายตามสภาพคือบ้านอ่ะ คือเจ้าของเขาย้ายถิ่นฐานไปแล้วไม่ได้อยู่แล้ว ก็เลยขายตามสภาพมันไม่ได้สวยอะไรเท่าไหร่นะครับผม แต่หลักๆ อยากให้ดูที่ทำเลมากกว่าเนี่ย138 ตารางวาตามขอบเขตรั้วเนี่ย อาจจะต้องมา renovate บ้านแล้วก็รั้วใหม่นะ แต่ว่าทำเลคุณผู้ชม ให้ดูทำเลเป็นหลักดีกว่าบ้าน มันปรับปรุงได้แต่ทำเลมันปรับปรุงไม่ได้มันเปลี่ยนไม่ได้เนี่ยดู ทางเนี้ยเข้าไปดอนเจดีย์นะ โรงพยาบาลอนุสรณ์ดอนเจดีย์ประมาณ 6 กิโล ฝั่งเนี้ยเห็นปะฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นสวนผลไม้เห็นปะตรงนั้นมีคลองด้วยนะเนี่ยข้างหน้าแปลงเป็นคลองน้ำ เห็นปะเราสามารถใช้น้ำได้ด้วย แล้วก็ทางนี้ออกไปตัวเมืองสุพรรณได้ประมาณ 20 โล เรียกได้ว่าเดินทางสะดวกทำเลน่าอยู่จริงๆ ใครอยากจะได้บ้านแบบบรรยากาศดีๆนะเนี่ย เน้นเห็นปะเป็นสวนผลไม้เนี่ยปลูกได้ นะครับ เนี่ยเขตการถนนก็อย่างกว้างเลย นะมาใช้ประโยชน์ค้าขายได้หมดเลยนะครับผมก็ติดต่อมาได้ครับผมขอนัดชมได้เลย 0805635394 หรือว่า 0929799145 ขายตามสภาพนะขายตามสภาพนะบ้านต้องมา renovate รั้วต้องมา renovate เนี่ยพื้นที่ในรั้วประมาณเนี้ยเห็นปะ เนี่ยประมาณนี้เลยครับผม วิวข้างหน้าข้างนอก ลมดีด้วยนะเห็นปะ มันเป็นพื้นที่โล่งข้างหลังอ่ะมันมีทางลมออกมาด้วยเนี่ยเห็นปะ ลมโฟลว์ดีเลยโอเคครับ